สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Nan Travel Space นะคะ วันนี้นานาพาเพลินจะพาเพื่อนๆไปดูบ้าน พักต่างอากาศของคนเดนมาร์กนะคะ ที่นี่ เขาเรียก Blåvand ถ้าเปรียบที่เมืองไทยก็ประมาณหัวหิน แถวนี้จะเป็นโซนบ้านพักต่างอากาศ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าบรรยากาศแถวนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปค่ะเพื่อนๆเราจะพาไปดูบ้านพักต่างอากาศของคนเดนมาร์กนะจ๊ะ ที่นี่เขาจะสร้างบ้านแบบว่าหลากหลายสไตล์ หลังนี้จะเป็น บ้านใหม่
ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศจะเป็นแบบว่า เป็นแบบป่าๆธรรมชาติ เงียบสงบ บ้านแต่ละหลังก็จะสร้างไม่เหมือนกัน ที่นี่จะเป็นแบบว่าใครชอบแบบไหนก็สร้างแบบนั้น ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเดินไปทางโน้นดีกว่า ส่วนมากบ้านพักต่างอากาศเดนมาร์กเขาจะอนุญาตให้อยู่เฉพาะช่วง หน้าร้อนนะ เขาจะไม่ให้อยู่ตลอดปี เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอ่ะ มันจะติดลบแล้วน้ำมันจะเป็นน้ำแข็ง ส่วนมากเขาไม่มาอยู่กัน บ้านต่างจังหวัดเขาไม่มาอยู่กัน เขาจะมาอยู่แต่ช่วงหน้าร้อน ช่วงนี้ก็เป็น ต้นเดือน อันนี้ต้นเดือนมีนาเนาะ ช่วงต้นเดือนมีนา เขาก็ จะเริ่ม มาที่บ้านพักต่างอากาศ เพื่อที่จะมาทำความสะอาด มา ดูแลนู่นนี่นั่น เพราะว่าเขาก็จะเริ่มเปิดให้เช่า ส่วนมากคนที่ มีบ้านพักต่างอากาศ เขาก็ จะให้คนเช่า เขาจะให้บริษัทดูแล ก็จะมีคน คอยดูแลคอยทำความสะอาดให้ บ้านบางหลังก็จะมีบางหลังเนาะก็จะมีสระว่ายน้ำมีซาวน่า นอนกันได้แบบว่าเป็นสิบสิบคนก็มี บางหลังก็ใหญ่มากบางหลังก็หลังเล็กๆ อากาศหนาวนะวันนี้ไม่ได้เอาถุงมือมา จะพาเดินเล่นเดินดูไปเรื่อยๆ คนส่วนมากก็ จะมาเดินเล่น เดินออกกำลังกายกัน
เห็นไหม ส่วนมากเขาก็เริ่มมาทำความสะอาดกันแล้ว มาทำความสะอาดมาตัดต้นไม้มา จัดบ้านเพื่อที่จะเตรียมพร้อม รับแขกสำหรับต้นเดือนเมษา ส่วนมากเขาจะเปิดให้เช่าประมาณต้นเดือนเมษา แล้วที่นี่อ่ะมันจะเป็นแบบว่า ถ้าคุณเช่าบ้านพักต่างอากาศแบบนี้คุณจะต้องเอา ปลอกหมอน ปลอกผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ของใช้ทุกอย่างของคุณมาเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอามา บริษัทเขาก็จะมีให้เช่าแต่มันแพง เวลาเช่าก็คุณต้องจ่ายค่าเช่า รายวัน จ่ายค่าทำความสะอาด ถ้าคุณไม่อยากจ่ายค่าความทำความสะอาดคุณก็ต้องทำความสะอาดเอง เห็นไหม หลัง โอ้หลังใหญ่
บรรยากาศเขาจะอยู่แบบว่าธรรมชาติมาก บ้านหลังนี้ติดขาย บ้านหลังนี้ติดขาย นี่บ้านหลังนี้ติดขาย คิดว่าหลังนี้น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ1.6 ล้าน ถ้า1 ล้านโครนก็5 ล้านบาท ตีซะ1.5 ล้าน 5 ล้าน ประมาณ7-8 ล้าน ถ้าประมาณหลังนี้ 7-8 ล้านบาทไทย แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าหลังประมาณนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ อันนี้บ้านใหม่ หลังใหญ่มาก น่าจะอยู่ที่ประมาณ4 ล้าน 4 ล้าน 5 10 15 20 ประมาณ20 ล้านบาทไทย หลังใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีแบบว่าสระว่ายน้ำข้างในหรือไม่ก็ซาวน่า ไม่ใช่ซาวน่าส่วนมากทุกบ้าน จะมีกันเกือบทุกบ้านอยู่แล้ว แต่บางบ้านเขาจะมีสระว่ายน้ำข้างใน แต่บ้านเราไม่มีนะคะสระว่ายน้ำข้างใน เพราะว่าบ้านเราหลังเล็กๆแต่มีซาวน่า ใครอยากมาเช่า ก็ต้องเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ถ้าใครมาเช่าบ้านเราก็จะเป็นแบบว่ามีครกมีหม้อข้าวนะคะทำครัวไทยได้นะคะ นี่หลังนี้ก็น่ารัก ส่วนมากทุกบ้านเขาจะทำความสะอาดบ้านกันดูสะอาดเรียบร้อย นึกว่ายังไม่ได้กดวิดีโอพูดคนเดียวนะจ๊ะ อยากจะพาไปเดินดูโซนอีกโซนหนึ่ง อีกโซนหนึ่งมันจะเป็นบ้านแบบว่า หลังคามุงหญ้า หลังคามุงหญ้า อ๋อตรงนี้ก็มี เป็นบ้านที่แบบว่า เขาเอาหญ้ามุงหลังคา แต่บ้านไหนที่ บ้านที่มุง หลังคาเป็นหญ้าเขาจะเสียค่าประกันแพง เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยส่วนมากเขาจะทำประกัน ประกันนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดว่า บ้านที่มันมุงหญ้าเขาบอกว่ามันจะเสียเยอะกว่าบ้านธรรมดา เพราะว่ามัน ถ้าเกิดไฟไหม้ไฟอะไรเนาะมันไปแบบ ไอ้นี่เลย นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วจะเดินไปดูบ้านหลังนั้น
ไม่กล้าถ่ายรูปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่า เอ๊ะ ทำไม ถ่ายรูป บ้านเขาได้ไงไม่ได้รับอนุญาตอำบรง ถ่ายเป็นวิดีโอดีกว่า ไหมต้นไม้สวย นี่ ชอบต้นไม้แบบนี้ เย็นมือ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนานาด้วยนะคะ ช่อง Nan Travel Space by นานาพาเพลิน นี่เห็นไหม บ้านเขาจะมุงด้วย หลังคา หญ้า มุงด้วยหญ้า อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับแบบว่า เขาจะเปิดให้เช่าเป็นเหมือน โฮมสเตย์ด้วยนะ มี อาหารเช้า มีทุกอย่าง แต่ช่วงนี้ก็ปิดนะ โคโรนามันปิด เห็นไหม ธรรมชาติสวย บ้านหลังนี้เขาจะเป็นที่พักแบบพร้อมอาหารเช้านะคะ มีมิวเซียมข้างในด้วยค่ะ หน้าบ้านเขาก็จะขายน้ำผึ้งแล้วก็ขายไม้สำหรับเอาไว้ก่อไฟนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆไปนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเห็ดแล้วก็มาเดินหาเห็ดนะคะ ที่นี่จะมีเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน นี่เดี๋ยวไปดูบ้านนี้บ้านนี้ก็มุงหลังคาหญ้า หลังคามุงหญ้า หลังใหญ่ บังต้นไม้ เห็นไหมคะ แสง หลังคามุงหญ้า เห็นแล้วแบบไม่รู้มันสะท้อนแสง ไปต่อ เห็นไหมแถวนี้ก็จะเป็นป่า ตอนกลางคืนก็จะมีพวกเก้งกวางนะออกมา กินหญ้ากินอะไรเต็ม
ดูธรรมชาติวนไป
ไปกันต่อนะจ๊ะเดินไปทางนี้ไม่ย้อนแสงละ แถวนี้หลายหลังเลยจะแบบว่าจะมุง หญ้า ทำไมจะถ่ายให้เห็น โอ้หลังนี้สวยงามค่ะ บ้านหลังนี้สวยงามมาก ฮะ เป็นแบบว่าหลังคามุงหญ้า สวย
โซนนี้หลังคามุงหญ้าทั้งนั้นเลย เห็นไหมธรรมชาติ เป็นยังไงคะแตกต่างจากเมืองไทยไหม แถวนี้บ้านหลังสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมเอ่ย เนี่ยเห็นไหมบ้านหลังคามุงหญ้า วันนี้มีลม ไม่รู้ว่าพูดจะได้ยินเสียงไหมนะเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงลมนิดหน่อยเด้อ เป็นยังไงคะ สวยไหมบรรยากาศบ้านพักตากอากาศของ คนเดนมาร์ก นี่เห็นไหมบ้านหลังนี้ก็ สวยดี หลังคามุงหญ้า หลังเบ้อเร่อเลย อย่างนี้น่าจะประมาณสัก 4-5 ล้านได้มั้งเนี่ย 20 ล้านกว่าบาทเนาะ เราจะพาเดินไปเรื่อยๆให้ดูบรรยากาศ จะกลับบ้านถูกไหมเนี่ยหลงทางเนี่ย หลังคามุงหญ้า โซนนี้ทั้งโซนเลย หลังคาเขาจะมุงหญ้ากัน เหมือนเราจะหลงทาง เดี๋ยวหาทางกลับบ้านก่อน เดินมาทางไหนจำไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามา หลงทางจริงด้วยค่ะ มันเดินไปไหนแล้วคะเนี่ย ทางตัน ไปไหนวะ หลงทางแต่ไม่เป็นไร เดินไปเดินมาเดี๋ยวมันอาจจะทะลุบ้านเราก็ได้เนาะ
จะถามทางก็จำ <laughs> เลขที่บ้านตัวเองไม่ได้ ไม่ใช่ทางนี้ <laughs> และแล้วเราก็หาทางกลับบ้านได้แล้วนะจ๊ะ เดินวนเกือบอีก 20-30 นาทีกว่าจะหาทาง ได้ หลงทางจนได้ ดีนะจำอันนี้ได้
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ บ้านพักตากอากาศของคนเดนมาร์กน่าอยู่ไหม เราว่ามันน่าอยู่นะ มันธรรมชาติมาก ที่นี่เขาจะอนุรักษ์ธรรมชาติเนาะ นั่นแหละ ถ้าใคร จะมาเที่ยวจะมาพักที่บ้านพักตากอากาศ เนาะ ก็ต้องเตรียม ปลอกหมอนผ้าปลอกหมอนปลอกผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัวเครื่องใช้มาเอง ค่าใช้จ่ายก็จะมีจ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าไฟค่าน้ำต่างหากเหมือนกัน ถ้าไม่อยากทำความสะอาดก็ต้องจ่ายค่าทำความสะอาด ถ้าไม่อยากจ่ายค่าทำความสะอาดก็ต้อง ทำความสะอาดเองนะจ๊ะ นี่แหละ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้กันหมดเลยทุกหลัง ส่วนมากลูกค้าที่จะมาพักแถวนี้จะเป็นคนเยอรมัน เพราะบ้านพักแถวนี้ไม่ไกลจากชายทะเลเดินไปก็ได้ เพราะแถวนี้จะมีหาดทรายที่สวยงามมาก คนเยอรมันเขาบอกว่าที่เยอรมันไม่ค่อยมีชายหาดสวยๆเหมือนที่เดนมาร์ก แต่ว่าเสียดายเนาะมันหนาว ช่วงที่จะเล่นน้ำได้ก็ประมาณปลายเดือนมีนา ไม่ใช่ ปลายเดือนมิถุนา ปลายเดือนมิถุนาถึงจะเล่นน้ำได้ ปีที่แล้วร้อนยาว เล่นน้ำได้เป็นเดือนเหมือนกัน ปีนี้ไม่รู้ว่าอากาศจะเป็นยังไง ถ้าอากาศร้อนทั้งปี เดนมาร์กคงเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวมาก โอ้ยเสียงดังแล้ว เขามาซ่อมบ้านทำบ้านกัน เพื่อเตรียมที่จะเปิดให้ นักท่องเที่ยวได้เช่า
เดี๋ยวเรารีบกลับไปบ้าน อันนี้คือรถเขามาทำความสะอาดบ้านพักตากอากาศ เป็นพนักงานบริษัท รับทำความสะอาด เดินใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว ไม่รู้ว่าสามีอยู่ไหม ถ้าสามีไม่อยู่ก็เข้าบ้านไม่ได้ เพราะไม่ได้ จำรหัสเข้าบ้านไม่ได้ เพราะสามีบอกว่าจะออกไป ซื้อของ ตอน4 โมง อันนี้ไม่รู้กี่โมง เพราะว่าเดี๋ยว นาฬิกาก็ไม่มี โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไป <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยอยู่แล้วอยู่
โอเคนะคะสำหรับทริปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะ กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปหน้านานาพาเพลินจะพาไปเที่ยวไหนนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศอีกนิดนึงก่อนที่จะเข้าบ้าน แถวนี้บ้าน Summerhouse อีกนิดนึงนะเขาจะมี ส่วนมากบ้าน เขาจะตัดไม้ แล้วเขาจะมีเครื่อง มีเตาผิง จุดไฟ บรรยากาศก็จะดีดี โอเคแล้วถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบาย
ลากันไปกับภาพบรรยากาศบ้านพักต่างอากาศของคนเดนมาร์กนะคะ ที่มุงด้วยหลังคาหญ้า โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ